จ้า สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้แม่บัวออกมาสวน พามาเบิ่งข้าว ข้าวหว่านใหม่พี่น้อง หว่านเอาเด้นี่ จ้า หว่านเอาเนาะค่ะเนาะ แม่บัวหว่าน ทองแดง ทองดี ไอ้ทองดี ไป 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 ทองดี ทองดี ไป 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 มื้อนี้แม่บัวสิเอาแนวทางมาให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง มื้อวานนี่แม่บัวว่าสิลงให้ แม่บัวลืม คาเฮ็ดงานอยู่ก็เลยลืม ก็เลยบ่ได้ลงเนาะค่ะ มึงดูพุ้นน่ะ ทองดีมันย่างผ่าป่าข้าว บัดนี้แม่บัวอันเขียนไว้แล้ว บัดนี้วุ่นวายเทิงอันลูกค้า เทิงสิหักข้าวโพดไปส่งลูกค้าแล้วบัดนี้ ก็เลยลืมแหมพี่น้อง อันสิมาสรุปไอ้แนวทางให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เลขล็อกสองล็อกนี่ คือแม่บัวสิมาสรุปใส่ล็อกเดียวกัน ละบาดนี้อัน ให้พี่น้องอันจับเอา จับเบิ่งว่ามันเข้าแบบใด อันนี้ล็อกที่หนึ่งค่ะนี่ ล็อกนี้เนี่ย ล็อกนี้งวดว่างหันนี่ เข้าเทิงสามตัว มี 4 มี 6 มี 2 4 กับ 6 อยู่ติดกันเลยเด้อค่ะ ล็อกนี้งวดว่างหันเนาะค่ะ อันนี้อันล็อกนี้นี่ นี่ คืองวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ นี่งวดวันที่ 1 ที่ผ่านมากรกฎาเนาะค่ะ มื้อนี้ไอ้แม่บัวก็เอามาสรุปใส่กันเลยทั้งสองล็อก นี่งวดว่างหันมันเข้าเด้อค่ะ นี่พี่น้อง 446 เนาะ 246 มันเข้าสามตัวพุ้นเด้นี่พี่น้อง บ่แม่นธรรมดา จ้า ละบัดนี้ ล็อกนี้นั่น ล็อกนี้ ล็อกนี้นี่งวดว่างหัน เข้าแต่ 4 ตัวเดียวพี่น้อง แต่ว่างวดนี้มาแบบนี้ค่ะพี่น้องนี่ โอ้ นี่ เอาแม่บัวจับคู่ให้ จับคู่ให้ ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเอานี่ จับคู่ให้เนาะค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อแนวทางมื้อนี้ จ้า ให้พี่น้องเบิ่งเอา เพราะว่าแม่บัวจับคู่ให้ มื้อวานว่าสิลงให้บ่ได้ลงเนาะค่ะ ไอ้เอฟซีเพิ่นก็ว่าให้ลงให้แหน่ ก็หลายคนเนาะค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ว่าให้ลงให้แหน่ว่าซั่น ว่าแม่บัวสรุปตัวใดงวดนี้ว่าซั่นว่านะ แม่บัวก็เลยว่าเอามาลงให้เนาะค่ะพี่น้อง จ้า แม่บัวก็เลยเอามาลงให้ ก็เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ออกมานาเนาะค่ะ ออกมานาออกมาสวนจ้า ออกมานาออกมาสวนก็เลยมาถ่ายอยู่ป่าข้าวอยู่ไฮ่นาเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่บัวก็ฟ้าวสิลงงาน ก็เลยเอาแนวทางมาให้สรุปให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ จ้า นี่ละจ้าพี่น้อง ล็อกนี่นั่น ล็อกนี่กับล็อกนี่นี่มันเป็นล็อกเดียวกันเนาะค่ะ มันเป็นเลขตั้งหลักของแม่บัว นี่งวดนี้มันสิมีแบบนี้เด้อค่ะนี่ งวดก่อนน่ะมันสิมีแบบนี้เด้อค่ะ ที่มันเข้าเนาะค่ะ อันนี้ที่มันเข้านี่ ล็อกนี่มันเข้างวดว่างหัน เข้าสามตัวเลยนี่ เห็นบ่นี่ เนี่ย เข้าสามตัวเลยนี่ จ้า นี่ บัดนี้แม่บัวจับคู่ให้เด้อนี่ อันนี้มันเป็นงวดนี่วันที่ 16 กรกฎาคม 68 เด้อนี่พี่น้องนี่ เนี่ยมันมี 4 มี 5 5 4 8 7 0 1 จ้านี่ อันนี้ล็อกแรกนี่ จ้านี่ อาจจะสับสนแหน่เด้อพี่น้อง สิฟังบ่เข้าใจเนาะ ผู้ฟังก็สิบ่เข้าใจ แม่บัวก็ฟ้าวเนาะค่ะ ฟ้าวเอามาลงให้ย้านลืม งวดว่างหันนี่มันเข้าเต็มๆเลย 46 นี่ 246 นี่เข้าเต็มๆเลยพี่น้อง บัดนี้งวดนี้มันมีแบบนี้เด้อค่ะ นี่ล็อกนี่ นี่ งวดนี้ได้แบบนี้ค่ะ มันเป็นอันเลขตั้งหลักค่ะ ตั้งหลัก เลขตั้งหลักประจำวันเนาะค่ะ มื้อนี้มันออกวันพุธเนาะค่ะ งวดนี้เนาะ วันที่ 16 อันนี้งวดว่างหันนี่มันเข้าแต่ 4 ตัวเดียวค่ะพี่น้องนี่ อันนี้มันเข้าแต่ 4 ตัวเดียวเด้อค่ะนี่ จ้า บัดนี้แม่บัวจับคู่ให้ ตัวกันมันก็มี 18 กับ 82 นี่ มักคู่ใดหยิบเอาคู่นั่น ตัดออกไปคู่ที่เฮาบ่มักบ่ชอบ หรือจะเอาเบิดก็ได้เนาะค่ะ ผู้ที่มักที่ชอบเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้อันล็อกนี่ที่มันเข้าว่างหันนี่แม่บัวจับคู่ให้เด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่ แม่บัวจับคู่ให้มันก็จะมีประมาณนี้เนาะค่ะ 55 71 80 58 45 48 87 40 50 57 07 01 เด้อค่ะพี่น้อง จ้า นี่ล็อกที่มันเข้าว่างหันเนาะค่ะ พี่น้อง เข้าเต็มๆ สามตัวว่างหันนี่ นี่แม่บัวจับคู่ให้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะพี่น้องนี่ นี่ ให้แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่ง นี่ FC ที่ผู้เพิ่นเรียกร้องเพิ่นอยากได้เนาะค่ะเนาะ ก็เอาไปเปรียบเทียบใส่กันกับเลขที่เฮามักเฮาชอบ ว่ามันมีอยู่ในล็อกนี่บ่เนาะค่ะพี่น้อง แม่บัวก็อัน เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ แม่บัวก็เอามาให้เบิ่ง ที่เฮามักเฮาชอบเฮาก็เบิ่ง เฮาก็เอาหยิบจับเอา ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้อง ละบาดนี้ เพราะว่าของแม่บัวนี่สามารถที่เลขออกปุ๊บแล้วแม่บัวเอาลงให้ปั๊บได้เลยเนาะค่ะ แม่บัวบ่ได้ไปเอาของผู้ใดมาลงเนาะค่ะพี่น้อง แม่บัวเอาเลขล็อกของเจ้าของมาลงเอง มื้อนี้มาสรุปสองล็อกให้เบิ่งเลยเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะ ให้สองล็อกให้เบิ่งเลย คือแม่บัวสามารถลงให้ได้เลยหลังเลขออกเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเลขตั้งหลัก มันเป็นล็อกตั้งหลักประจำวันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ไปหยิบจับไว้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเข้าทุกงวดเด้อค่ะพี่น้อง ก็เบิ่งแน่นี่เนาะ 46 246 นี่เข้าเต็มๆ เลยเนาะนี่เนาะ มึงดูพุ้น 246 เข้าเต็มๆ เลย โอ้ย มือก็จะบ่นิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่ขาตั้งกล้องเนาะค่ะ เพราะว่าขาตั้งกล้องแม่บัวบ่มี แม่บัวก็เลยบ่ได้ใส่เนาะค่ะพี่น้อง จ้า ที่แม่บัวจับคู่ให้ก็ประมาณนี้เด้อค่ะ จ้า วันที่ 16 กรกฎาคม 68 เนาะค่ะ จะหยิบจะจับให้เบิ่งดีๆ เนาะค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อ แล้วก็ไปซูมเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปซูมเบิ่ง จ้า เข้าทุกงวดเด้อพี่น้อง เข้าทุกงวดเด้อ บ่เคยพลาดค่ะ ส่วนมากมันจะเน้นล่าง แต่ว่างวดบางหนึ่งนี่มาบนเต็มๆ เลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็สามารถไปบนไปล่างได้เนาะค่ะ อย่าดราม่าว่ามันหลายโตเด้อค่ะพี่น้อง จ้า ถ้ามักถ้าชอบก็หยิบจับเอาเด้อค่ะ จ้า ท้ายคลิปนี้ก็แม่บัวก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์ให้แม่บัวนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง จ้า ช่องแม่บัวพารวยเอาแนวทางมาให้เบิ่งให้โชคๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ